ขอบอกเราด้วยนะ
ตอนนี้ขบวนขันหมาก ของราชบุตรเทพประธานตัวปลอมครับ แท้จริงแล้วเลยครับเทพฤทธิ์กับเทพเผือก เฮ้ย
ไอ้เผือก
ใช่ค่ะ
ปลอมตัวมาเป็นไง
ปลอมตัวไปแล้ว
เนียนไหมเหมือนไหม
เนียนมากนี่ทำผมทรงอะไรเนี่ย
ทรงไม่เจริญ ขอบใจมากที่ส่งให้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ เอ๊ะ กูแต่งตัวเป็นเจ้าบ่าว มึงแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยมึงคิดว่ากูมาแต่งงานหรือมาตั้งสมภูมิ มึงแต่งอะไรของมึงเนี่ย
อันอันนี้ชุดประจำตำแหน่งของฉัน
ชุดประจำตำแหน่ง
ใช่พี่ค่ะ
โอ้โหเหมือนชะลอเลยเนี่ย โอ้ยของพระเยอะเลย
ของพระเยอะ
โอ้โหให้ทักไหมเนี่ย
เอาทักไปดิของมาขนาดนี้
เอาเอาได้ได้เฮ้ยพระอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เอา นี่กูทักมึงอยู่ไง
อ๋อ นี่นี่คุณแผน
ขุนแผนอ่ะอันนี้
เออคุณแผนนี่นี่หลวงพ่อทวดนี่นางขวัก
นางกวัก ขุนแผนกับนางกวักหลวงปู่ทวด
หลวงพ่อทวดก็
มีมีประวัติไหม
จะเอาองค์ไหนดีล่ะ
เอาเนี่ยเอาที่มีเนี่ยเอาประวัติที่มึงคิดว่ามันเก่งที่สุดที่มึงเคยเนี่ย
คือเห็นกับตาเลยนะ
ตามึงตายยังนานเนี่ย อะไรมึงมึงหมายถึงใครอ่ะ
พูดถึงคือประวัติที่แบบเห็นกับตัวโดนกับตัวเลยกับตาเลยเนี่ย
เออเออโดนกับตัวก็ตึกกับตัวกับตามึงบ้าไง
ขุนแผนกับนางขวัก
มึงเล่ามานี่ประวัติไงวะ
ยายกิม
ยายกิม
ขายของอยู่ตลาดไอ้นี่สี่มุมเมือง
อืม
ขายพวกไอ้นี่มะนาวอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ขุนแผนกับนางกวักก่อนที่เขาจะให้ยายอ้อยมา
ขุนแผนนี่ก็เป็นพวกอยู่ยงคงกระพัน
ถูกต้อง
นางกวักก็กวักเงินกวักทอง
วางเงินทองเข้าเข้าร้านเรียกลูก้ค้าอะไรประมาณเนี้ย
โอ เออเออเออแล้วไงวะ
วันนั้น ก็คือขายดีอ่ะพวกมันยงมันขาวขายดีจนแม่ค้าร้านข้างๆอิจฉา
ขายดีอยู่แล้ว อ๋อ
ไปจ้างมือปืนมาจะมาฆ่ายายกิม
เฮ้ย
จริงๆก็นี่เป็นหลานยายกิม
ผมอยู่ยายกิมมาก่อนเหรอเอ๊ะเรื่องไงวะ
อยู่ยายกิมมาก่อนช่วยเขาขายมะนาวใช่ป่ะก็
อ่ะ
อีแม่ค้าข้างๆอ่ะอิจฉาใช่ป่ะขายสู้ยายกิมไม่ได้ก็จ้างมือปืนเลยสามหมื่นกะมาฆ่ายายกิมให้ตายวันนั้นบ่ายโมงเลย
โอ้ อืม
เห็นก็ตานี่มือปืนเดินเข้ามาใช่ไหมควักปืนนี่พอจะยิงยายกิมเนี่ยเนี่ย เห็นขุนแผน
ไอ้มือปืนที่คุณแผน
เห็นคุณเป็นยายกิมยิงเนี่ยควักมือปืนเนี่ย ไอ้มือปืนนี่เห็นขุนแผนใช่ไหมไม่ยิงเลยเก็บปืนเลย
อ๋อ
ขุนแผนนี่โชว์อิทธิฤทธิ์เลย
เออ
จริงๆยายกิมรอดปัดเป่าอะเขาฆ่าเลยอ่ะเดินไอ้มือปืนพอวับเห็นขุนแผนปุ๊บเก็บปืนเดินออกจากร้านเลย
ปัดเป่าไปเออ โอ้ เออโอ้โห
นางกวักก็กลัวจะน้อยหน้า
ยังไงวะ
โชว์อิทธิฤทธิ์มั่ง
นะกองโชว์ไงอ่ะ
เรียกมือปืนกลับมายิงยายกิมแล้วตายคาเข่งมะนาว
มึงไปไว้คู่กันน่ะ แล้วมึงยังไงต่อ
แล้วเห็นก็ตาเลย
อ๋อ
ขุนแผนทั้งซอยนี่เลยนางกวักยิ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 ก สาวว่าใหญ่เลยบนนี้บนหิ้งพระ
ทะเลาะกัน
ต่อยกันทะเลาะกัน
แบบประวัติมึงนี่นะมึงจะมาให้ยายอ้อยขายกันเนี่ย
ของมันดีของมันดีจริงก็โอ้โหนี่ กำนันดิเลกอะ
ทำดิเลกโอ้
นี่ไงมาเช่าสี่หมื่น
ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นอะสี่หมื่นบอกโอ้ผมให้ไม่ได้อะลุงเพราะมีองค์เดียว
อืม
ตอนนั้นสี่ร้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่ร้อยตอนเนี้ยเอาหมดอะ เอาไหม
เหนียวอ่ะถ้าเอาต้องเอาไปคู่นะก่อน
ดีแล้ว เอาไปคู่นะว่า ตั้งอะไรดี
มึงเข้าไป
เข้าไปอย่างเงี้ย
เออ เข้าไปดูลาดเรา
เข้าไปแล้วถาม
ได้
อ่าได้ได้ได้แต่เดี๋ยวก่อนหม่อมฉันบอกก่อนว่าหม่อมฉันเนี่ยไม่ได้ฆ่าเทพทาน
เอ้า มึงปล่อยไปทำไมอ่ะ
มีคนมาช่วยมันไว้
มีคนมาช่วยไหม
ใช่
ใครวะ
ไอ้เต๋า
มึงเข้าไปดูดิไปเทพ
ไอ้ เราก็รีบแต่งแล้วรีบกลับ
เออมึง
เดี๋ยวหม่อมฉันเข้าไปก่อน
ห้ามหลุดนะเทพประธานเทพฤทธิ์ไม่มีนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้ โอ้โอ้ โอ้ ละนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ละนะ
โอ้โห ไอ้งามไส้
เจ้า หญิง หอยหวาน
เฮ้ย ไอ้ มึงบ้าไหมเนี่ย ศิลามณีบ้าอะไรหอยหวาน
ก็ไปจันมาไง
แหลงขวาง
แหลนควานเหรอ
แหลงขวางเออ
ไปจันเห็นเขาขายหอยหอยหลอดหวาน
ไม่ต้องเดี๋ยวกูเข้าเอง
นะครับเขาเขา
โอ้ยนี่ ร้องศิลามณีด้วยไอ้จนจัน มานี่รีบแต่งรีบกลับนะ
อ่า
ร้องไม่ห่วงจังหวะด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
มา
เทพประธานใช่ไหมลูกฮะ
เจ้าตาถึงมาก
ถ้าเราไม่ผิดเทพประธานนี่
นะคะ
เดี๋ยวรอเจ้าสาวสักครู่หนึ่งเจ้าสาวมาหรือยังไอ้หนูไปดูสิ
เจ้าสักไปไหนอ่ะ
ไปตามเจ้าสาวมาสิ
กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่
นี่สาวเนี่ย
เอ้า คนนี้ใครเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูก
นี่นะนางข้าหลวงเหรอ
นางสนมคู่พระไทย
อ๋อนี่ที่ประกวดไอ้นางก็พม่าอะไรเนี่ยนะวันลอยกระทงอ่ะ
ได้ที่หนึ่ง
เออก็มาประกวดคนเดียว
ก็เหมือนพี่เอสอะแสดงว่าพี่เอสประกวดเพชรละเพชรดาราหลายคนใช่ไหม
อืม
เออ
เลยตกรอบไง
ยอกย้อนตั้งแต่ทำคิ้วสามมิติเนี่ยยอกย้อน
เฮ้ยเมืองนี้แปลกนะ
ทำไมอ่ะ
เห็นนางนางโจ๊กก็ตาเหมือนเป็นพวกต่อต่อเนอะ
ไอ้
นางเจ้าก็เหมือนพวกแบบตาเป็นพวกหมาไซบีเรีย
ไอ้ควาย
คอนแทคเลนส์
อ๋อ
ไอ้ควายเขาเรียกว่าคอนแทคเลนส์
เออ เขาเรียกคอนแทคเลนส์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่น้ำเพชรป่ะวะ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
เดี๋ยวขอถามเออเจ้าภาพหน่อยนะ ฟันนี่ใส่พวกเออเหล็กดัดฟันหรือว่ามันไม่ได้แปรงดำขนาดนี้
ใส่เหล็กดัด
อ๋อ
จะแต่งไหมเนี่ย
รอไปไหนเนาะ
แต่งก็แต่งสิสิ
เดี๋ยวลูกรอลูกรอ
มันไม่หุบปากอ่ะ
พูดไม่ได้ไม่ขม
เอาเดี๋ยวแต่งเลยเฮ้ยมึงบอกไปพลาดเลยมโหรีมากล่อมหออ่ะ
ก็พอหน่อย
เอาหอยมาด้วยหอยสังอ่ะ
อยากแต่ง
ไปเอาหอยสังมาไป
เออไปสิ
รอเลิกรอยามสักนิดสิ
เขาจะได้มาลดตัวแล้วเข้า
ตั้งแต่ได้ที่หนึ่ง
ลูก
ทุกคนโปรดทราบ
เนี่ยจะรู้ ไม่ต้องคิดมาก
บัดนี้องค์กษัตริย์เทพราชเสด็จแล้ว
เอ้า มาพร้อมท่านแล้วเทพราชบอกไม่มาเลย เฮ้ยหนีมา
บอกแล้วไง ว่าอย่าให้มาด้วยตัวของเราเอง แต่ตื่นกันทั้งเมืองสิ เฮ้ย โอ้มาจุกด้วย กุมาร ทำไมต้องพ่อตกใจขนาดนี้เนี่ย แล้วถือว่าไง
ยังไม่ได้กินเลย
เราถือมาขออะไรตักกันเนี่ย
ก็ให้มันกินพร้อมกันเดี๋ยวหมด
ทำไมเป็นคนขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับไปกินข้างในก็ได้
ไม่ได้
เล่นลิเกก่อน
อีดาวเตรียมมัดถุงกลับบ้านอีกแล้ว
แต่งตัวผิดงานแล้วลูกเอ้ย
โอ้อยากกลับ
จะดูคิ้วเขาเลยนะ
อยากกลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการตรงนี้ก่อนสิเราค่อยกลับไปพ่อพากลับบ้าน รอพ่อตรงนี้ก่อน ยืนคุมเชิงไว้ข้างนอกเดี๋ยวพ่อออกมารับ รู้เรื่องนะ ผมครับ ดูนี่พ่อไปเอาตังค์แป๊บ
เอ้ยอยากได้
ไอเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อบอกให้
ไม่เอา
พี่ครับกุมารเขาอยากได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้แบ่งให้คนละครึ่งลูก
ไม่หาพ่อโกหก
เฮ้ยคนละครึ่งนี่ไงคนละครึ่ง
โอ้ สาบานให้รถเบนซ์โดนยึดอ้าว
คนละครึ่งลูก
โอ้
ครับ โอ้ยกุมารกลัวเปล่า
เหรอเหรอเหรอ พ่ออยากกินคุกกี้อ่ะ
ไอ้นี่พระลูกพระ รอแป๊บนึงลูก ประดับธงปลิวสวัย ดูสวยสดงดงาม แผ่นดินลมวิสัยเขาจัดงานอะไรกัน ท่าน ท่านเป็นใครอ่ะ
ถามใครลูก
ถามท่านเนี่ย
อ้าว งานอะไรงานแต่งไงลูก
แล้วเป็นใครเราอ่ะ
อ้าวพระเจ้าอาไงจำอาไม่ได้เลย
จำไม่ได้ชื่ออะไร
พระเจ้าอาลูก
ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไรเด็อะไรเด็อะไรเล่า
พระเจ้าอา อุดมลูกอุดม
เด็ลง
พระเจ้าอุดม
นั่นใคร
พระเจ้าป่า
พระเจ้าป้าชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรสีอะไรสีอะไรสีอะไรลูกสีอะไร
สีธัญญา สีวิกาลูก
ถือว่าคนบ้าตรงนี้ สีวิกา
เอ้ย
รอก่อน อ๋อหายไปไหนตัววะเนี่ย ลงหลุมไปแล้ว
อืมดีดี ใช้ได้เนียนดิ ไปแล้วกู
ทำเป็นพวกผีปีศาจ นับวันยิ่งบ้าทุกวันแล้ว ไอ้นาง ชื่ออะไรเราอ่ะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ล่วงจริง
เออ
เขาชื่ออะไร
เออขวัญ
ขวัญอะไร
ขวัญเป็นนกค่ะ
ขวัญนกอะไรนกอะไรเหรอนกนกอะไร นก ขวัญชนกเหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย อยากรู้ว่าน้องสะใภ้จะสวยขนาดไหน ช่วยเงยหน้าให้ดูหน่อย
เออจะดีเหรอ
เงยหน้าขึ้น
เออจะถวายบังคมเพคะ
ดีมาก เฮ้ย โอ้ สุดสุดฮาเลยแต่ฟันเนี่ย เน้นน่าดูเลย อะไรอ่ะ ว่าแล้วขำตัวเอง ประสาทดีไหมเนี่ย
แล้วของสวนแม่บอก
แต่จะใช่แล้ว โดยก็ได้เฮ้ย ไม่ใช่ เราเทพราช ไปที่โลกเหรอ
จ้ะ
แน่ใจนะ
แน่
ยิ้มดิ รูปร่างหน้าโกทำตัวหน้าเกลียดอีก อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวกลับมาเคลียร์ด้วย
ไอ้นี่อาศัยวาดในเรื่องมา เริ่มเริ่มไม่กล้าวาดแล้วแต่น้องก็หมา
ไอ้เป่าปี่ยังเพี้ยน ทำอะไรกินเนี่ยอยู่นี่นะ ไอ้รำคาญซะเหลือเกิน
เป่าศิลามณี
อ๋อ พอใจมึงยัง หน้าที่มึงเหรอ
กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอ ตีกูจังเลย
ปีออกมาทำไมอ่ะ
เอา เอามาเป่าที่ที่ผายถามแปลก
มึงหน้าที่มึงเหรอฮะ คนปีเขาอยู่นี่
ๆก็มันโทรตามเมียมันอยู่ทะเลาะกับเมียมัน
เมื่อเมีย หรือมึงรู้ได้ไงครอบครัวเขาเนี่ย
เอาก็เมียมันไปมั่วกับยามในหมู่บ้าน
ไปพูดอย่างนี้ได้ยังไงมึงรู้เหรอว่าเมียเขาไปยุ่งกับยามนอกหมู่บ้านมึงรู้ได้ไง
สงสัย ก็กูเป็นยามในหมู่บ้านมัน
พ่อ
ฮะ
พ่อมันก็เป็นหัวหน้ายามด้วย
อ๋อพ่อมาร่วมด้วยอ่ะ
ช่วย ช่วยกัน
มึงนี่มันคืนไปเลยคืนไป
แต่เต้ย
ใครใครชื่อเต้ย
แต่เต้ย
ไหนคนไหน
เอา คนไหนบวชแล้วพ่อ
ไหนบวชไหมเขาไม่ได้บวช
เขาโกนหัวทำไมอ่ะ
เขาเป็นอย่างนั้นเองเขาไว้ทุกข์
ไว้ทุกข์ให้เมียเขาเหรอ
เออ ไว้ทุกข์ลูก ชื่ออะไรมึง
มีเทพ
อ๋อมีเทพด้วย
มี
เทพอะไร เทพอะไร กูถามเทพอะไร
เทพ
เทพอะไร
เทพอาจา
เทพอะไรวะเทพเทพอะไร
รย์ตาเทพตาทอง เป็นประวัติไหมเรา
ไม่เป็นไม่เป็นเอาไว้เก็บให้พ่อกิน นี่เหรอสอนเทพ
ชุดออกงาน
ชุดเนี้ยนะ
ชุดนี้
โอ้โหพระคอเต็มเลย เฮ้ย มากับใครอ่ะ
เฮ้ยมาคนเดียว
กูถามมากับใคร
มาคนเดียวไอ้เผือก
มึงมากับใคร
อย่าบอกมัน
มากับจระเข้แก่
จระเข้แก่
อืม
มันลอยคอมาเหรอ อยู่ตรงไหนวะ
อยู่หนองนู้น
ไอตัวดำๆมันนะ
นั่นแหละ
อืมกูมา พ่อไม่ไว้ใจมันแล้วมันหนีมันดูแลมัน มึงไปไหนไม่รอดแน่ ดูมันไว้ อย่าไปหลงเสน่ห์มันสิลูกเอ้ย โอ้โห สง่ามาก ท่าน ชื่ออะไรอ่ะ
ถามเราเหรอ
ถูกต้อง
เทพ
อ๋อเทพ เทพอะไรอ่ะ
เทพเดียวมีเทพเดียว
เทพอะไรล่ะเทพเดียวเทพอะไร
เทพไงก็เทพที่รู้จักอ่ะเทพไงเอาพรเทพพรทวีครับ
เทพอะไรเทพอะไรอ่ะเทพอะไร
คนพรเทพ
ไอ้บาสพรเทพมาเหรอ เอ้าแล้วใครเนี่ย
ไม่เหมือนบอลเทพ
เอ๊ะเหมือนใคร
สีหนุ่ม
ไอ้บ้าที่ลูกเขาตายแล้ว
นั่นแหละเหมือน
ครั้งนี้แล้วกูต้องกลับไป search ล้อก๊อกมึงรอบเลย มึงไม่ต้องว่ากูแล้ว
เทพอะไรกันแน่
เทพทาน
มันเรียกใครอ่ะ
เนี่ย
เรียกผม ขอบคุณครับ
ถ้าเขาสั่งเขาจะมาทวงคืนไหมวะ
เฮ้ยมึงมาช่วยกูฟังทีเถอะ อ๋อครับ
ให้เป็นเรื่องเป็นราว แต่กูฟังถูกปะวะ
ครับเดี๋ยวผมให้เป็นเรื่องเป็นราวครับ
เออครับ
เดี๋ยวรอด อ่า
เราเล่นกันไม่เป็นเรื่องเป็นราว
เออเรื่องเขา
คนอื่นเขาดูเป็นรู้เรื่องหมดไม่เป็นเรื่องเป็นราว
มันจะกลับมาคืนหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนฟังให้ดีนะ งานแต่งวันนี้ ยกเลิกไปก่อน
เอ้า
เดี๋ยวจะกลับมาจัดให้ใหม่หมดหน้าที่ของทุกคนแล้ว แยกย้ายเข้าพักกัน ตามพ่อมา เดินเหมือนคนไม่ได้กินอะไรสิบวัน
มาแล้วเบล
เหรอ เอามึงคุยดิมึงคุยไปแล้ว
เบลกุมารไปเอาตังค์ไป
ไม่เอากลัว
เห็นไหมสีกาพี่บอกเธอแล้วใช่ไหม
แล้ว
ต้นคิดสินะ
แม่ออกความคิดดีกันได้ทำไงฮะ
ไม่อ่ะ
ไม่อะไรเลย
เออคนเดียวเลยไม่ต้องพูดอะไรมากเลย
มึงอะ
ถ้าเขาคล้องคอกันมาทำยังไง
ไม่อ่ะ
เฮ้ยหยุด เสียงดังโวยวายทำไม เอา
แม่
อะไร
กลัว
กลัวอะไรอ่ะ
ตัวเนี่ย
คนลูกคนคน เขาเป็นแบบนี้เองลูกเอาอีกแล้วมองอีกแล้ว โอ้เขิน อ๋อชอบเอาเฮ้ย ไอ้ดู ไอ้ดู
ไปเลย
อะไรอะไรเกาะมาลูก
อ๋อจิ้งจก
เฮ้ยหนูไม่เอาอะไรที่เกาะเกาะได้ไงลูกเอาออกลูกไม่เอาเอาออกลูก
จิ้งจ ก ไม่เอา
เอาออกไม่เอาลูกเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไอ้ดู
โยกเหรอ
หนูจะไปเอาพระเจ้าอาหายไปไหนแล้ว
โอ้
พระเจ้าอาที่จบไปแล้ว
อากลัวจิ้งจก แต่อาไม่กลัวตุ๊กแก มันใหญ่กว่า
อ่าอย่าไปแกล้งเขาลูกเดี๋ยวหัวใจวาย
คุณพี่
สั่งให้เข้าพัก เขาไม่เข้าพักกัน อยากลองของหรือไงฟังให้ดีนะถึงว่างานแต่งเพลาใด ไอ้อีคนไหนให้หน้าสักคนแล้วก็ เราจะตัดหัวมัน
ตายไหมเนี่ย
ระแวงอีกแล้ว
ฮะ
เจ้าพี่พูดอะไรไม่ถูกเลยเหรอ
ลืมลูกอีก
อ้าวมาลืมกุมารเลย
มึงตามพ่อไปดิกุมาร
พ่อไม่เรียก กุมารเขียนชื่อเป็นชาญชัยเลย
กุมาร ไอ้หนู เอ้า
ป๋า
โอ้โหมันนั่นทำไมไม่ตามไปล่ะ
ป๋ากินเป็น
ทุกทีก็ตามไปตลอดลูกเอ้ย เออ ทำอะไรลูก โอ้โห อ๋อหิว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  เดี๋ยวเรื่องนี้โอ้โหหิวโอ้โหโอ้โหลูก
แม่
อะไรลูก ป้าเพิ่งไปห้องน้ำมาด้วย
แอ
เป๊ก แกอะไรอ่ะ
อาแก
โอ้ยไม่เอาลูกไม่หิวหิวเหรอ หิวอะไรอ่ะ
เอ
โอ้
ว
หิวอะไรลูก
กินนะ
ฮะเดี๋ยวพ่อพาไปกินขนมป่ะ
ไม่กิน
ไม่กิน
ไม่เอา
กินน้ำแดงน้ำแดงเก้าขวด
ไม่กิน
กินนมไหม
ไม่นมไม่กินนมบูด
นมไหนอ่ะ
นมแม่
บ้าไม่พูดพ่อก็กินอยู่เมื่อวานเนี้ย
เออพ่อ
ไม่ใช่พ่อพี่เขาคัดมาให้ลูกไง
พ่อเหี้ย เออเย็น
มากินนมแล้วโอวัลตินลูกโอวัลติน
ไม่เอามันร้อน
ไอติมลูกไอติมแท่ง
ไม่เอาเย็น
ลูกกินอะไรอ่ะ
เหล้าขาว
โอ้กินของแพงด้วย
ไม่เอา
เอาเอางี้เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวให้กักนึงเลย
กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านลูกเอ๊ เอ๊ ไอ้หนูนี่ไปแย่เขาลูกไปแย่เขา
เอ
เอ๊
เอ
ไม่ไม่เขากลัวลูกเขากลัว เออไปไปไป
เสด็จพ่อมันใช่ทำไม่แต่ง
ไอ้เผือก ไม่ดีเลยว่ะ ไอ้ราชครูมันไม่ยอมฆ่าไอ้เทพราชไม่เป็นไรไอ้เทพราชมากูอีกเจ็ดวันใช่ไหม อีกเจ็ดวันเนี่ยมึงหนีสองวันอีกห้าวันไปเที่ยว ไปเที่ยวไหน ไปเดี๋ยวพาไป